จะพาเพื่อนๆมาดูโรง เลี้ยงไส้เดือน เพื่อที่เราจะ ทำปุ๋ยใช้เองนะคะ ใช้เองที่บ้านนาค่ะ เลี้ยงไส้เดือนเพื่ออะไร เพื่อจะเอา มูลของไส้เดือนเนี่ยค่ะ มาเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ ใส่พืช อาหารของไส้เดือนตัวนี้ก็จะเป็นมูล มูลขี้วัวนะคะ คือขี้วัวนั่นเองค่ะ ขี้วัว เนี่ยค่ะ เผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆอยาก ทำโรงเรือนเลี้ยงไส้เดือนเล็กๆข้างบ้านเพื่อผลิต ปุ๋ย มูลไส้เดือนนี้ใช้เอง ง่ายๆค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ โรงเรือนเล็กๆของเราค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขี้วัวนะคะ ที่เราทำการหมักแล้ว หมักก็ประมาณสัก เจ็ดวันถึงสิบห้าวันนะคะ เพื่อที่ให้จะให้แบบความเค็มของ มูลวัวหรือขี้วัวนี้ เจือจางลง แล้วเราก็จะเอาไปให้ ไส้เดือนของเรา กินเป็นอาหารเพื่อที่จะขับถ่ายออกมาเป็น มูลไส้เดือน แล้วก็เป็นปุ๋ยของ ต้นไม้แล้วก็พืชของเราบำรุงรากบำรุงใบผลได้อย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อหมักของเรานะคะ ตัวนี้สอง สองบ่อ นี่ค่ะ สองบ่อ หมักก็หมักก็คือเติมน้ำปกติอะค่ะ น้ำธรรมดาก็หมักไว้ เจ็ดวันถึงสิบห้าวัน แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ พอเราหมักได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะ ค่ะ เอามาลงบ่อให้ไส้เดือน อันนี้คือลงไปเมื่อวาน นี่คือเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนอาหารให้เขาใหม่ คือสี่บ่อตัวนี้ ส่วนตัวที่เรา เลี้ยงเขาแล้ว แล้วทีนี้เขา เขาขับถ่าย ขี้ขึ้นมา เนี่ยค่ะ คือสองบ่อตัวนี้ เรายังไม่ได้ร่อนเขานะคะ วันนี้เราจะร่อนแล้วก็เปลี่ยนอาหารให้เขาใหม่อะค่ะ ประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะมาร่อนเอา มูลไส้เดือนตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ เนี่ยค่ะ ภายในโรงเรือนของเรา ไม่ใหญ่มากค่ะ ใช้ ผลิตเอง ผลิตปุ๋ยเองไว้ใช้ในบ้านนาค่ะ เพื่อเป็นไอเดียเพื่อนๆนะคะ เพื่ออยากทำ บ่อตัวนี้เป็นบ่อซีเมนต์นะคะ แล้วเอามา แบ่งครึ่งจะได้เพิ่มวงบ่อได้หลายๆวง เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนไว้ใช้เองในบ้านนาค่ะ เล็กๆค่ะ